งัวสดๆอยู่ครับ ตัวนี้ไปพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 34,000 ครับ
ตัวใหญ่เลย 39,000 เด้อครับเด้อ ครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาเบิ้งท้ายครับ ตัวนี้บึกๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ ท้ายใหญ่ๆเลยเนาะ นี่ ท้ายใหญ่ๆหลังบึกๆนะครับพี่น้อง นมกะสี่หัว หางบ่ดอกนะครับเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านข้างคักๆครับผม นี่ นี่นะครับเด้อ เอาพ่อเบิ้งท้ายย่างอีกครับบัดนี้ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับ ก็มีมาให้หลายตัวเลยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคอกงัวของพ่อวงนะครับ ซึ่งพิกัดของคอกงัวพ่อวงนี่ก็อยู่ที่บ้านเล่าโง้ง ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ เอา อยากจะได้ตัวใดเด้อครับพี่น้องครับ นี่แล้วก็สำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวมินินะครับพี่น้องครับ ก็ยังมีให้พี่ให้น้องคลิปนี้อยู่สองตัวอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ เอา ก่อนอื่นราคาตัวใดจะถูกอกถูกใจพี่น้องเนาะ กะสิพาไปพูดคุยกับพ่อวงกันครับ เอา พ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาให้หลายตัวอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เริ่มจากหมู่ราคามินิ ครับ คู่นี่แหละครับพี่น้องครับ เหลือให้สองตัวอยู่ ไอ้หมู่นี่เป็นงัวสาวหรือผสมเหรอพ่อตัวนี้
งัวสาวครับ
งัวสาวทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะ
ครับ
เอาราคาใส่กันเลยพ่อ ตัวละเท่าไหร่ครับสองตัวนี้
ตัวละ 19 ครับ
ตัวละ 19,000 เด้อครับพี่น้องครับ นี่ใผอยากจะได้เป็นงัวสาวบ่ทันผสมนะครับ
ครับ
ยังไม่ผสมนะครับเด้อ ราคา 19,000 เด้อครับพี่น้องครับ เอา มีให้สำหรับผู้ที่งบหน่อยนะครับเนาะ อยากจะได้งัวไปเลี้ยงไปเล็มหญ้าอยู่บ้านอยู่สวนนะครับพี่น้อง มีตำหนิหยังบ่ครับพ่อ
บ่ครับ บ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิ อันนี้ราคา 19,000 นี่รวมส่งฟรีบ่ครับ
ส่ง 100 กิโลครับ
ส่งฟรี 100 กิโลเด้อครับเด้อ เอาเบอร์โทรศัพท์ครับพ่อ
082 ครับ
ครับ
300 1538 ครับ
นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้โทรทักถามมาได้ครับพี่น้องครับ นี่เด้อ 19,000 บาทแต่ละตัวเด้อครับเด้อ ส่วนสูงก็สิประมาณ 100 กว่านี่แหละครับพี่น้องครับ ประมาณ 110 กว่าไปหา 120 นี่แหละพี่น้องครับ นี่เด้อ อยากจะได้แบบนี้ จิ้มดำๆเลยนะครับเนาะ ตัวพ่อหน้าเลี้ยงอยู่ครับพี่น้อง สดๆใสๆเด้อครับเด้อ เอา นี่แหละ ใผอยากจะได้คู่นี้เด้อครับเด้อ ยกคู่ไปโลดพี่น้อง นี่อยากจะได้เด้อครับเด้อ รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ นี่นะครับเด้อไม่มีตำหนิครับผม นี่เดี๋ยวจะพาไปเบื้องโตต่อไปนะครับผู้ใดอยากจะได้งัวแดงๆหนาๆกับมีไห่นะครับเด้อของพอวงนะครับเนาะ พอไปทางพี่บัดนี้ บัดนี้ตัวนี้ก็สีใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเติบนะครับพี่น้องครับตัวนี้ มาเบิ่งกันว่าตัวนี้ท้องไปนะครับเนาะ ตัวนี้งัวท้องไปครับพ่อ
อันนี้ก็เพิ่นก็ว่าครบรอบเลยครับเอาซื้อมาก็ได้
โอ้ย
ผมโตครับ
ผส มโค้มตัวพันรอบแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้เป็นท้องที่ใดพ่อ ตัวนี้
ห้องที่สองแหละครับ
ท้องที่สองนะครับเนาะเอาอยากจะได้งัวตัวนี้ก็เป็นงัวไทยคือกันนะครับเด้อแต่ว่าตัวใหญ่ก็มูนั่นหลายเติบเลยแหละครับพี่น้อง ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้26ครับ
26,000เด้อครับพี่น้องเด้อ เอานี่แหละ ตัวนี้ก็สิ120กว่าเด้อครับพี่น้องครับเนาะอยากจะได้แบบนี้
นี่ผมก็ว่ามันสิเป็นแต่ติดที่ดอกมันล้มสีจางๆนี่แหละครับ
นมมัน จางๆอยู่ว่าสั่นพี่น้องครับเอาตัวเนื้อตัวนี่แหละครับพี่น้องครับงัวแดงๆดีเลยนะครับเนาะ26,000อันนี้ก็ส่งฟรี100 โลคือกันนะครับพี่น้องครับจิ้มดำๆหางไม่ดอกไม่แซมเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งไก่ๆเบิ้งเล็บนะครับเนาะ นี่เด้ออยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ นี่รูปร่างหน้าตาแล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับเอา นี่สีดำๆหางบ่ดอกบ่แซมครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิหรอกครับ
รับประกันตำหนิให้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
รับประกันตำหนิให้นะครับเด้อ เบื้องแผ่นหลังครับผม นี่สำหรับคนงบน้อยนะครับพี่น้องครับ เอาไปหัดเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ นี่แหละกีบเล็บเบื้องไกลๆเลยนี่แหละเนื้อตัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ก็โทรทักถาม
พี่น้องไปรุ่นเอาครับ
ตามเบอร์อยู่หน้าจอนี่แหละครับต่อรองเอาครับพี่น้องนี่ นี่เบื้องถ่ายเบื้องจิ้มเบื้องการเดินการย่างครับผม
สิเรียนเลยแหละครับ
ตัวเล็กๆน่ารักนะครับ เอาจะพาไปดูตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปพอจะเอาตัวไหนครับ หนังหนาๆทั้งสองเลยนะครับด้วยทั้งขาวทั้งแดงครับผมตัวใหญ่เลยแหละบัดนี้ เอาตัวแดงเราเพียงพอ
เอาตัวแดงเลยครับ
ตัวแดงเนาะตัวแดงนี่เบื้องหลังน่าจะเป็นงัวสาวด้วยครับพี่น้อง
สาวครับ
งัวสาวอันนี้ผสมไปครับพ่อ
ก็ผสม ครบรอบพนนะครับเพิ่นว่า
ผสมเอาดึงหัวมาทั้งเดียวบัดนี้
อย่ามาพี่ลูก
ตัวนี้หนังหนาเลยนะครับได้ผสมครบรอบบ่รู้ว่าอันนี้ผสมตัวไหนบุครับนี่พ่อ
ใบมันติดรถไปนะครับผมบอกจื้อตัวว่าได้มันเป็นชื่อว่าจังไหน
อันนี้ใบมีอยู่ด้วยครับเด้อมีใบอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ มีใบครับ
อันนี้มีใบให้อยู่ด้วยครับพี่น้องครับ นี่เอาจังโทรถามมึงอีกที่หนึ่งครับเพราะมันติดรถไปอีกคันหนึ่งว่าท่านขอบหูดำแดงดีนะครับเด้อเป็นงัวที่ หนังหนาซายใหญ่นี่แหละครับพี่น้อง ใครอยากจะได้ตัวอ้วนตันสดๆนะครับเด้อ นี่ แท่นหลักนะครับพี่น้องครับเอาไว้ทั้งอีกวะนี่ เอาหัวทั้งครับ
มาลูกมา
จะได้เห็นจะชัดดีถามราคาให้เบิ้งจะชัด จอด
ยอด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 
ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้52,000ครับ
52,000นะครับพี่น้องครับเอาผสมแล้วผสมใบเด้อครับพี่น้องครับ ผสมใบเนาะนี่หูสันๆขอบหูดำๆเลย นี่แหละกีบรีบดีๆแข้งขาใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวจะพาเบิ้งท้ายครับตัวนี้บึกๆเลยนะครับพี่น้องครับ ท้ายใหญ่ๆเลยเนาะนี่ ท้ายใหญ่ๆหลังบึกๆนะครับพี่น้อง นมกะซีหัวหางบ่ดอกนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านข้างครับผม นี่ นะครับเด้อเอาพอเบิ้งท้ายย่างอีกครับบัดนี้
ไปย่างเพิ่นเบิ่งดูลูกไป
เดินเดินเดินให้ดูท่าเดินนะครับเราก็จะพาเบิ้งข้างทางนี้นะครับเด้อ
ไป
นี่ นี่แหละ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง52,000ต่อรองเอาครับผู้ใดอยากจะได้เนื้อหนังหนาๆเลยราคา บ่สูงปานใดนะครับพี่น้องครับนี่ งัวสาวๆแดงดีพร้อมครับพี่น้องเอา ตันๆลึกๆดีเลยล่ะตัวนี้ เบิ้งแผ่นหลังครับผม
มาย่างมาให้เพิ่นเบิ่งลูกมา
เดิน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  เห็นละ นี่นะครับเด้อส่วนถ่ายแผ่นหลังนี่จิ้มดำครับว่าพี่น้อง
จิ้มดำครับ
เอา สวยงามเลยแหละครับตัวนี้พี่น้องครับผู้ใดมัก งัวใหญ่ๆขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะนี่ไม่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ตำหนิบ่มีแหละครับ
ไม่มีรับประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละรูปร่างหน้าตาเขาก็เห็นอยู่ครับเอาอยากจะได้กะ มาเอาครับผมตัวต่อไปครับพ่อ บันนี้ก็สิเป็น งัวขาวนะครับเนาะ
ขาวซะ
ตัวนี้ อันนี้งัวสาวหรือผสมไอ้งัวให้ลูกแล้วครับตัวนี้
มันให้ลูกก่อนเด้ครับในลูกหนึ่งหรอก
ให้ลูกตัวหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องกะสดๆอยู่ดอก
ตัวที่สองในท้องเหรอครับ
ตัวที่สองอยู่ในท้องอันนี้ผสมไปครับนี่
ผสม อันโค้มโตครับ
ผสมโตนะครับพี่น้องครับตัวนี้ส่วนสูงก็สิประมาณ140ได้นะครับเด้อตัวนั้นก็เกือบ140ตัวแดงๆเมื่อกี้ครับ
ครบรอบนี่แหละครับเพิ่น
นี่แหละครบรอบแล้วนะครับพี่น้องครับผสมโค้มโต นี่ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้39,000ครับ
ตัวนี้39,000เด้อครับเด้อคือตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เป็นงัวขาวสดตัวใหญ่หนังหนาๆพร้อมเลยนะครับ นี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับเอาแข้งขาพี่น้องเบิ่งเอาไกลๆเลย นี่นะครับเอาพ่อให้มันเดินไว้ด้านข้างทางนี้ครับบัดนี้เอาทางนี้ก็ได้พอจุงหนามทางนี้
มาลูกมา ย่างให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
เดินเดินเดินลูกเดิน
สวยงามบ่
สวยงามเลยนะครับพี่น้องตัวนี้สาวสาวสดๆเลยนะครับพี่น้องแม่จะให้ลูกหนึ่งมาแล้วนะครับเนาะ นี่ ตัวใหญ่เลย39,000นะครับเด้อ
ครับ
ผสมให้แล้วอันนี้ผสมไปพันรอบไปกับพอเมื่อกี้
ย่างมาลูกมา ครบรอบพอดีเลยครับ
ครบรอบพอดีนะครับพี่น้อง นี่รูปร่างหน้าตานะครับ โตเต็มดีนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งถ่ายนะครับเนาะนี่ถ่ายเงาหางจิ๋มนะครับพี่น้อง
มึงให้เพิ่นมึงกินได้ลูกมึง
ดูจิ๋มดูจิ๋มหน่อยนั่นเห็นบ่ คุณซูชอบดูจิ๋มนะครับพี่น้องเอานี่เอาบ่มีตำหนิหรอกครับยางดีอยู่ครับผม นี่เด้ออยากจะได้ มาเอาเลยพี่น้อง นมกะซี่หัวอยู่ที่พี่น้องผมเลียวไปเอา
ครับ นมซี่หัว
บ่มีติ่งหรอกครับผม
มา ย่างมา
เดินเดินเดิน อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ ไป เดี๋ยวจะพาเบิ้งโตต่อไปครับพี่น้องครับอันนี้โตต่อไปตัวใดพอ
เอาตัวอีแดงนี่แหละครับนอน
แดงนี่นะครับเด้อมาเบิ้งว่าตัวนี้
ลุกลุก
ท้องไปนะครับพี่น้องครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นเร็ว
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่ะ
อันนี้ก็งัวสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ อันนี้งัวให้ลูกมาไปพอ
บอครับอันนี้หัวสาว
อันนี้งัวสาวด้วยครับพี่น้องสูงกับสิประมาณ140นะครับเนาะ
อันนี้ก็ทับกับครบรอบนี่แหละเพื่อนว่านั่น
ผสมน่าจะครบรอบพอดีโตหรือหลอดครับตัวนี้
หลอดครับยังว่าใบมันติดไปน้ำรถนะครับ
ผสม ใบอยู่น้ำรถนะครับพี่น้องครับกับสองตัวใหญ่ๆนี่ตัวแดงๆนี่มีใบด้วยครับแล้วจังถามเอาครับผม ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้49,000ครับ
49,000นะครับเด้องัวสาวผสมแล้วนะครับเนาะ นี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับนี่ขอบหูดำๆอันนี้งัวสาวๆสดๆเลยนะครับเด้อ เล็บแข้งขาก็ถือว่าดีๆอยู่ครับพี่น้องเอาหางบ่ดอกนะครับผม ตัวนี้กับตำหนิบ่มีมันบ่พอ
บอครับ
ตัวนี้เครื่องดำนะครับพี่น้องครับสีดำๆเนาะ
มาย่างให้เป็นเมืองดูลูกมึง
เดินเดินนมกะซีหัวอยู่หรอครับพี่น้องเอาเบิ้งท่าเดินท่ายางครับผม นี่เด้อ
มา
นี่นะครับ 49,000นะครับพี่น้องใครอยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ นี่
ไปไปย่าง
เดินเดินเดินลูกเดิน นี่แหละครับ เอางามอยู่เลยครับเด้อสดๆเลยตัวนี้เนาะ นี่ ตัวต่อไปครับผม
ครับ
มีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งกับหุ่นใกล้เคียงกันกับตัวนี้แหละครับ
อันนี้แยกลูกมาครับ
อันนี้เป็นงัวแยกลูกนะครับพี่น้อง
บ่ทันได้ทับเด้อครับเนี่ยให้พี่น้องไปทับเอา
เอา อันนี้ไอ้บ่ทันได้ประทับ
ครับ
อันนี้บ่ทันได้ผสมนะครับพี่น้อง
ครับ
เอาวัวแยกลูกตัวแดงดีนะครับพี่น้องครับส้นสูงกับเกือบ140ครับตัวนี้ น่าจะให้ลูกมันละตัวหนึ่งเนาะพี่น้องตัวนี้
ครับตัวหนึ่งครับ
งัวสดๆอยู่ครับ ตัวนี้ไปพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้34,000ครับ
ตัวนี้34,000นะครับเด้อ30,000กว่านะครับพี่น้องเอามาเลือกมาชมเอา นี่ การเดินการย่างกับบ่มีตำหนิขาบ่ถกบ่ถอนครับผม นมเดี๋ยวผมสิเบิ้งให้ครับ
มึงนุ่มดูลูก
แล้วก็เบิ้งบ่ชัดพี่น้องจังมาเบิ้งเอาแล้วก็ถามรายละเอียดอีกที่หนึ่งครับผม นมไปไหนล่ะมันหนีไปพี่น้องครับ
เป็นมึงนุ่มเนี่ยลูก
นมซีหัวบ่ ซีหัวอยู่หรอครับพี่น้องครับเอาไม่มีติ่งนะครับเด้อเอา
สีหัวครับบ่มีติงครับ ให้พี่น้องไปทับเอา
นี่ ไปผสมเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนงบหน่อยเพราะว่าเปิดไว้กับบ่สูงครับ34,000นะครับพี่น้องเอานี่
เพราะว่าลูกเรียกมันแดงปานบักพริกแล้วครับ
ตัวผู้หรือตัวแม่พ่อลูกเล็ก
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับพี่น้องนี่
เพิ่นว่า
ต่อไปตัวแม่แท้ๆแล้วบัดนี้
เพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าจะเอาเป็นพ่อพันธุ์พะนะมา
โอ้ เอาเดินบัดนี้พ่อไปเลย
เอาเดิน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 
นะครับ เอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมนะครับเด้ออยู่คอกวัวของพ่อวงครับผมนี่แหละบ้านเล่างงตำบลบรบืออำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับอยากได้ราคามินิก็มีให้นะครับเนาะตัวละหมื่นกว่าบาทครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ